Cookie Run Kingdom versus กับ Qualcomm Snapdragon ทั้งแผงเลยนะครับ ตั้งแต่ แปดแปดแปด ตัวท็อปที่สุดในวินาทีนี้ จนถึงระดับ Entry Level เดี๋ยวพาไปดูครับว่าใน patch ล่าสุดเนี่ย มันลื่นหรือยังหรือว่ามันยังกระตุกอยู่เหมือนตั้งแต่ตอนที่เปิดเซิร์ฟเวอร์มาใหม่ๆเนี่ยฝั่ง iOS ไม่กระตุกเลยนะครับ คุณจะเห็นได้ว่าผมใช้แค่ iPhone 11 Pro Max เท่านั้นนะครับ นี่ไม่ใช่ตัวท็อปของค่ายนะครับ ตัวท็อปในปีนี้ก็คือ iPhone สิบสอง Series คุณยังสามารถเล่น Cookie Run Kingdom ในการเลื่อนไปในเมืองต่างๆ ได้อย่างลื่นไหล ซูมเข้าซูมออก smooth มากๆ ปรับภาพ หกสิบ frame rate เปิด effect skill ลื่นไปหมดเลยนะครับ จะ pan ซ้าย pan ขวาเลื่อนมุมกล้องไปมากดเข้าร้านค้า ลื่นทั้งหมดไม่มีสะดุดนะครับ หรือว่าจะเข้าไปลง dungeon ตี monster ต่างๆ ก็ลื่นไหลตั้งแต่ต้น dungeon จนจบ dungeon นะครับ ไม่มีสะดุดเหมือนกัน การออก effect skill ต่างๆ frame rate แทบไม่ drop เลยนะครับ ดูจากการประเมินด้วยสายตานะ ถึงแม้ว่าจะอัดวิดีโอหน้าจอไปด้วยก็ยังทำได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเกม Cookie Run Kingdom เนี่ยเห็นภาพแบบนี้มันใช้กราฟิกอะไรเยอะแยะขนาดนั้น คุณเชื่อไหมครับว่าตอนที่ผมทดสอบเนี่ย iPhone ของผมร้อนมากๆนะครับ เพราะว่ามันใช้พลังการประมวลผลเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า Qualcomm Snapdragon เนี่ยจะลื่นได้ขนาดนี้ไหมใน patch ปัจจุบันนะครับ ต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าตั้งแต่เปิดเซิร์ฟเวอร์มาเนี่ย Qualcomm Snapdragon ไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปหรือว่าตัว Mid Range ตัว Entry Level เล่นไม่ได้นะครับ คือมันกระตุกประมาณนึงเลย หรือว่าตัวท็อปอาจจะลื่นแต่ว่าช่วงแรกของ wave ในการลง dungeon เนี่ยมันกระตุกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าตอนนี้เป็นยังไง ไป เริ่มกันที่ Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ครับ กับสมาร์ทโฟน ROG Phone 5 ครับ ตัวนี้สเปคจัดเต็มนะครับ แรมเยอะมาก ๆ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นั่นนู่นนี่ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันจะปราบเซียนอย่าง Cookie Run Kingdom ได้หรือเปล่านะครับ เข้าไปในเกมแล้วในการเลื่อนดูเมืองต่างๆ ค่อนข้างลื่นไหลเลยใกล้เคียงกับ iPhone มาก ๆ นะครับการซูมเข้าไปขยายดูเมืองของเราเห็นคุกกี้ทำงงทำงานต่างๆ ก็ดูแล้วค่อนข้างลื่นไหลพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเทียบกับช่วงแรกๆ ที่ patch ล่าสุดยังไม่เป็นแบบนี้นะครับ ผมว่าลื่นตากว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นไปในเมืองเนี่ยผมว่าเต็ม สิบ คะแนนนะ ผมให้ประมาณ เก้าจุดห้า คะแนนได้แล้วนะครับสำหรับ Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด เดี๋ยวไปลองดูใน dungeon ดีกว่านะครับ บันทึกวิดีโอหน้าจอด้วยนะ ลองเล่นดูครับ โอ้โห จะเห็นได้ว่าช่วงแรกเนี่ยมันลื่นเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยฝั่งของ Snapdragon ไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ตตัวท็อปแค่ไหน มันจะกระตุกไปประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ แบบภาพค้างไปเลย frame rate เหลือ หนึ่ง เหลือ สอง แค่นั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ลื่นปื๊ดสกือสกาตั้งแต่ต้น dungeon จนจบ dungeon นะครับ คุณเห็นได้ว่าตัวเลข frame rate เนี่ยมีอาการแกว่งๆอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้นะครับ ใน part ของ dungeon ถ้าเทียบกับฝั่ง iOS ผมให้ประมาณสัก เก้า คะแนนแล้วกันนะครับ ถือว่าเล่นได้อย่างลื่นไหลเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ตัวท็อปเรือธงของค่ายอย่าง Snapdragon แปดแปดแปด เนี่ย ก็เล่น Cookie Run Kingdom ได้อย่างลื่นไหลนะครับ แล้วถ้าต่ำกว่านี้หน่อยล่ะ เอาเป็นชิปเซ็ต Snapdragon แป แปดหกห้า Plus หน่อยไหมครับ กับแท็บเล็ตที่ผมใช้อ่านอยู่ตอนนี้แหละครับ เผื่อบางคนอยากจะเล่น Cookie Run Kingdom ในแท็บเล็ตเพราะว่าจอมันใหญ่นะครับ คุณสามารถที่จะสร้างสรรค์เมืองได้สะดวกกว่า เดี๋ยวมาดูว่าในแท็บเล็ตจะลื่นไหมนะครับ ซึ่งแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยผมคิดว่านี่น่าจะเป็นตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับ ที่ใช้ ซี พี ยู ของฝั่ง Qualcomm Snapdragon นะครับ คุณจะเห็นได้ว่าการเลื่อนเมืองต่างๆเนี่ย frame rate จากการประเมินด้วยสายตา ผมว่าลื่นไม่เท่า Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ คือมันยังมีอาการเหมือนแบบหน่วงๆหน่อยๆนะครับในการซูมเข้าไปเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับหรือว่าคอยดูตัวคุกกี้ของเราทำงานนั่นนู่นนี่ ผมว่ามันยังไม่ลื่นไหลที่สุดขนาดนั้นนะครับอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สามสิบ กว่าเฟรมประมาณนั้น ซึ่งคุณสามารถดู frame rate ได้นะครับ ผมโหลดตัว plug-in ของ Samsung มาไว้ อยู่ด้านข้างคุณจะเห็นได้ว่า frame rate มันก็แจ้งเอาไว้อยู่ว่าประมาณ สามสิบ เฟรมประมาณนั้น ในเมืองเนี่ยเต็ม สิบ นะครับ ผมคงให้สัก เจ็ดจุดห้า ถึง แปด คะแนน ถ้าเทียบกับความตัวท็อปเรือธงของเขาเนี่ย มันยังเล่นได้ไม่ลื่นไหลขนาดนั้น แต่ถ้าไปวัดกันใน dungeon ล่ะ ลองตี monster ดูนะครับ ตัวนี้ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ตั้งแต่วินาทีแรกที่ลงไปใน dungeon ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างลื่นไหลนะครับ จากปกติคือค้างไปเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เล่นได้อย่างลื่นแล้วนะครับ แต่ถ้าถามว่า frame rate ตัวนี้ล่ะ มันเทียบเท่ากับฝั่ง iOS ได้ไหม ผมว่าในวินาทีนี้ก็ยังนะครับ มันยังร่วงไปอยู่ประมาณสัก ห้าสิบ ต้นๆ สี่สิบ ปลายๆ ยังมีให้เห็นบ้างเวลา skill เยอะๆนะครับ อย่างสมุนไพรเปิด heal ตัวคุกกี้ผมกระโดดสับ Dimension Slash นะครับ หรือว่าใส่ skill กันแบบหนักๆ ด้วยคุกกี้เอสเปรสโซ่ผมเนี่ย มันก็ยังมี frame rate drop ลงไปอยู่บ้างนะครับ แต่ก็สามารถ control ทุกอย่างได้โดยที่ไม่ได้ขัดใจอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการความลื่นไหลผมบอกตามตรงว่าตัวนี้ก็ยังไม่ลื่นที่สุดขนาดนั้น เอาเป็นว่าในฟากฝั่งของแท็บเล็ตที่ใช้ Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า Plus ที่รองรับ ห้าจี ด้วยแล้วเนี่ย รับคะแนนจากผมไปประมาณสัก แปด คะแนนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งสมาร์ทโฟนอีกทีนึงดีกว่านะครับ ตัวที่เลเวลต่ำลงมานิดนึงครับ Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า ห้าจี ครับ กับรุ่น Red Magic ห้า S ครับ ตัวนี้เป็นมือถือ gaming เหมือนกันนะครับ ใช้ ซี พี ยู ที่ดูแล้วจะต่ำกว่าตัวเมื่อกี้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเข้าไปเล่นในเกมแล้วเนี่ย คุณเชื่อไหมครับว่าผมยังงงอยู่เลยครับว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ก็คือในเมืองค่อนข้างลื่นมากๆ ถ้าเทียบกับฝั่ง iOS เนี่ยผมให้ประมาณสัก เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ คือมันค่อนข้างลื่นมากๆ ในการเลื่อนเมืองซ้ายขวาการซูมนะครับ ซูมเข้าซูมออกนั่นนู่นนี่ มันค่อนข้างลื่นเลย คือผมเนี่ยได้ feeling เดียวกับฝั่งของ iOS เป๊ะๆนะครับ ตรงนี้ถ้าเต็ม สิบ คะแนนผมคงให้ประมาณ สิบ คะแนนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ชิปเซ็ตตัวท็อปที่สุดเนี่ย แต่ก็สามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างลื่นไหลซะงั้นนะครับ ใน part ของการสร้างเมืองต่างๆนะ อันนี้เต็ม สิบ ไปเลยนะครับ ส่วน part ของการลง dungeon ตัวนี้ลื่นไหลไม่มีสะดุดเหมือนกัน จากการประเมินด้วยสายตาของผมเองเนี่ย ผมว่าต่ำสุดไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าสิบ frame rate แน่นอนนะครับ คือดูแล้วลื่นกว่าฝั่งของแท็บเล็ตที่ใช้ Snapdragon แปดหกห้า Plus ซะอีกนะครับ ตัวนี้ แปดหกห้า ธรรมดาแต่ว่า เล่นได้ดูแล้วลื่นกว่าเยอะเลย อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นมือถือ gaming หรือเปล่า อาจจะมีการ Optimize อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ว่า test มาแล้วลื่นมากๆนะครับ ถ้าใครมี Snapdragon แปดหกห้า ในมือเป็นสมาร์ทโฟนธรรมดาทั่วไปไม่ใช่มือถือ gaming คอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยละกันนะครับว่ามันลื่นแบบนี้ไหม แต่ผมชื่นชอบมากๆนะครับ เต็ม สิบ คะแนนในด่าน dungeon ผมก็ให้ประมาณ เก้าจุดห้า ถึง สิบ คะแนนได้เลยนะครับ นี่ขนาดบันทึกวิดีโอหน้าจอด้วยนะ ก็ยังลื่นขนาดนี้นะครับ แล้วมาดูตัวที่ drop ลงมาอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เป็น Qualcomm Snapdragon แปดหกศูนย์ ครับ กับสมาร์ทโฟนรุ่น POCO X3 Pro นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนราคาคุ้มที่ได้ชิปเซ็ตซีรีส์แปดมาเลยนะครับ ตัวนี้ลองเข้าไปเล่นในการสร้างเมืองต่างๆนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างลื่นไหลนะครับ แต่ถ้าถามว่าเทียบกับ แปดแปดแปด ได้ไหม เทียบกับ แปดหกห้า บน Red Magic 5S ได้ไหม ผมว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสักจากการประเมินด้วยสายตานะครับ น่าจะสักประมาณ สี่สิบ เฟรมประมาณนั้นนะครับ คือยังลื่นไม่สุดนะ การซูมเข้าซูมออกการเลื่อนต่างๆเนี่ย มันยังมีแบบกึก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 อยู่นะครับ ยังไม่ smooth ตาขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าไปลง dungeon เนี่ยค่อนข้างลื่นเลยนะครับ ขณะบันทึกวิดีโอหน้าจอก็ยังดูลื่นไหลอยู่นะ ผมเปิด frame rate ให้ดูนะครับ คุณเห็นได้ว่าตัว frame rate เนี่ย ถ้าคุกกี้ของเรากำลังวิ่งก็ประมาณ หกสิบ เฟรมนะครับ แต่ถ้าเริ่มมีteam fight ก็จะลงไปเหลือประมาณสัก สี่สิบเก้า บ้าง ห้าสิบ บ้างนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้ก็ถือว่ายังลื่นไหลอยู่นะครับสำหรับราคาแค่นี้ด้วยนะ ตัวนี้ก็ทำได้ดีมากๆนะครับ เต็ม สิบ คะแนน ถ้าเทียบกับราคาด้วย ผมก็ให้ สิบ คะแนนเลยนะครับ ใน patch ล่าสุด ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่ใช่แบบนี้นะครับ นี่คือปรับมาใหม่แล้วลื่นมากๆ ลอง drop ลงมาอีกนิดนึงดีกว่าครับ เป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี ครับ บน realme 7 Pro ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเอาจริงครับชิปเซ็ตตัวนี้เปิดตัวมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ เป็น mid range ที่ค่อนข้างแรงแล้วเกม Cookie Run Kingdom ก็ทำได้ดีซะด้วยนะครับ เหมือนมันผ่านการ Optimize มาแล้วอย่างถี่ถ้วนนะครับ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะซูม ไม่ว่าคุณจะเลื่อนซ้ายขวาในขณะที่ปรับกราฟิกเยอะๆเนี่ย มันก็ยังทำได้ดีนะครับ เทียบเท่ากับ Snapdragon Series แปด อย่าง แปดหกศูนย์ ใน POCO X3 Pro เนี่ยผมว่าสู้ได้เลยนะครับ เต็ม สิบ คะแนน part การสร้างเมืองต่างๆ ในการเลื่อนไปมาผมให้ เก้าจุดห้า คะแนนได้เลยนะครับสำหรับซีรีส์ เจ็ด ตอนนี้นะถือว่าเยี่ยมยอดมาก นี่ขนาด เจ็ดสองศูนย์ จี นะ ถ้าขยับไปสูงกว่านี้ เจ็ดหกห้า จี เจ็ดสามศูนย์ จี น่าจะดีกว่านี้อีก แต่ใน part ของ dungeon เนี่ยผมว่ากลางๆ จนถึงดีนะครับ เพราะว่า frame rate ที่ได้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สามสิบ เฟรมนะครับ เวลาออ skill ต่างๆเนี่ย frame rate จะอยู่ประมาณนั้น แต่ว่าการฟื้นตัวของ frame rate ทำได้ดี แป๊บเดียวกลับมาที่ ห้าสิบ เฟรม หกสิบ เฟรมแล้ว ผมมองว่าซีรีส์ เจ็ด ตอนนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับสำหรับสาย Cookie Run Kingdom นะ เพราะว่ามันก็ทำได้ดีใกล้เคียงกับซีรีส์ แปด นะครับ ถ้าไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะ อย่างผมเนี่ยเปิดโหมด auto เล่นคูณ หนึ่งจุดห้า คือมันผ่านด่านได้แบบสบายๆนะครับ หรือว่าจะกดมือก็กดได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัว frame rate มันไม่ได้กระตุกจนทำอะไรไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ผมมองว่าใช้ได้เลย แล้วเรามาต่อกันที่สเปคที่ drop ลงมาอีกนิดนึงครับ เป็นซีรีส์ หก อย่าง Snapdragon หกเจ็ดแปด ครับ บน Redmi Note สิบ นี่คือสมาร์ทโฟน entry level ที่ผมบอกได้เลยว่า โอ้โห คุ้มค่าตัวจริงๆ ได้ Snapdragon หกเจ็ดแปด เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเล่น Cookie Run Kingdom ไหวไหมใน setting เดียวกับทุกตัวที่ผม test มานะครับ หกสิบ เฟรมนั่นนู่นนี่ เปิด Effect Skill ด้วย เอาเป็นในเมืองก่อนดีกว่านะครับ คุณเห็นได้ว่าเวลาซูมออก เวลาเลื่อนซ้ายขวา มันดูหน่วงหน่วงๆนะ เอ๊ะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าการ์ดจอ Adreno หกหนึ่งสอง เนี่ย มันอาจจะยังไม่แรงขนาดนั้นสำหรับ Cookie Run Kingdom นะครับ เต็ม สิบ ผมคงให้ประมาณสัก เจ็ด หกจุดห้า เจ็ด ประมาณนั้นแถวๆนั้นนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีประมาณหนึ่งพอเล่นได้แต่ไม่ได้happy ขนาดนั้นนะครับ ถ้าลองไปลง dungeon ดูล่ะ ตัวนี้ผมว่าหนักกว่าซีรีส์เจ็ดอยู่นะครับ เพราะว่า frame rate มันร่วงลงไปเร็วมากแล้วก็เยอะนะครับ เต็มที่ที่ผมเห็นทันเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด FPS ได้เลยนะครับ ผมมองว่ามันร่วงลงไปเยอะหน่อยนะครับ เวลากด skill เองเนี่ยอาจจะกดได้ลำบากนิดนึง แต่ก็ยังพอเล่นได้นะ แต่แค่มันไม่ค่อยลื่นตาเท่าไหร่ ถ้าขยับไปเป็นซีรีส์เจ็ดได้ผมว่าน่าจะ work กว่านี้นะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันพอเล่นได้ อย่างที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็พอเล่นได้จริงๆนะครับ ถ้าเปิดอัตโนมัติอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือดีกว่าตอน patch เก่าๆที่ผ่านมาที่ตอนแรกคือค้างไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือยังสามารถ control ได้ กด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 ไว้ก่อนนะครับ และถัดไปครับเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ นี่คือ entry level ของจริงครับ Snapdragon สี่หกศูนย์ ครับ จาก OnePlus Nord เอ็น หนึ่งร้อย ครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมเปิดสุดทุกอย่างเหมือนทุกรุ่นที่ผ่านมา หกสิบ เฟรมเปิด Effect Skill เนี่ย ผมยังไม่แนะนำ ซึ่งการเล่นในเมืองเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างที่จะกระตุกนะครับ frame rate น่าจะอยู่แถวๆสัก สิบถึงยี่สิบ เฟรมนะครับ คือมันดูแล้วไม่ค่อย smooth ตาเท่าไหร่ถามว่าเล่นได้ไหม มันเล่นได้แต่ไม่แนะนำ ถ้าเกิดว่าจะซื้อตัวนี้ไปเล่น Cookie Run Kingdom นะ คือคุณอาจจะต้องเปิด สามสิบ frame rate แล้วก็ปิด Effect Skill ไปเลยเนี่ย น่าจะ happy กว่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าปรับสุดนะ ไม่ work นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณลง dungeon เออมันก็พอได้นะครับ ถ้าเทียบกับเล่นในเมืองนะ ผมว่าลง dungeon เนี่ยมันง่ายกว่าเยอะ เพราะว่าคุณกดแค่ skill แล้วภาพที่ได้เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ สามสิบ เฟรม ร่วงลงไปเต็มที่น่าจะสัก สิบ เฟรม สิบห้า ประมาณนั้น มันก็อาจจะไม่มีความสุขขนาดนั้นนะครับ อาจจะต้องปรับเป็น สามสิบ เฟรมก็จะดีขึ้นนะครับ ปิด Effect Skill ก็จะดีขึ้นนะครับเอาเป็นว่านี่ก็คือการทดสอบการเล่นเกมบน Qualcomm Snapdragon ตั้งแต่ตัวท็อปเลยนะครับ จนถึง Entry Level คุณจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นซีรีส์สี่อาจจะต้องมองข้ามไปเพราะว่าตัว chipset segment นี้เนี่ยอาจจะยังประมวลผลเกมที่ใช้กราฟิกเยอะๆ แบบนี้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ใช้เยอะจริงๆนะครับ ขนาด iPhone สิบเอ็ด Pro Max ที่ผมบอกว่าลื่นๆเนี่ย ตอนเล่นเนี่ยร้อนมากๆ คือร้อนกว่าทุกเครื่องที่ผมทดสอบมา เจ็ด เครื่อง iPhone เนี่ยร้อนที่สุดเลยนะครับ อาจจะต้องมองข้ามตัว Qualcomm Snapdragon Series สี่ ไปนะครับ ส่วน Series เจ็ด ตอนนี้ Optimize มาให้เล่นได้ดีขึ้นแล้ว แต่ว่ายังดีไม่สุดขึ้นอยู่กับรุ่นด้วย ถ้าเป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี อาจจะลื่นกว่านี้ แต่ว่าผมบังเอิญไม่มีเครื่อง ก็ลองไปหาดูรีวิวอัปเดตเอาแล้วกัน แต่ว่าลอง test ดูแล้วมันดีกว่าเดิมเยอะมาก แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นแบบลื่นไหลจริงๆเนี่ย ก็แนะนำเป็น Snapdragon Series แปด ขึ้นไป นะครับจะเป็น แปดหกศูนย์ อย่าง POCO X3 Pro ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น Snapdragon แปดหกห้า ก็ได้ที่อยู่บนสมาร์ทโฟนนะครับแต่บนแท็บเล็ตนี่ขนาดว่าดีที่สุดในฝั่ง Qualcomm Snapdragon ที่ผมมีแล้วนะครับ Galaxy Tab S เจ็ด Plus ห้า จี เนี่ยนี่คือตัวท็อปของฝั่งแท็บเล็ต Android นะครับที่ใช้ Qualcomm Snapdragon นะยังแบบไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนที่ใช้ แปดหกห้า ใกล้ๆกันเนี่ยผมว่าสมาร์ทโฟน work กว่านะครับโอเคนี่คือการทดสอบการเล่นเกมทั้งหมดของ Cookie Run Kingdom กับ Qualcomm Snapdragon นะครับว่ามันปรับมาแล้ว patch ล่าสุดเล่นลื่นไหมผมว่าคุณคงได้คำตอบแล้วนะครับและถ้าเกิดว่าคุณชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแจ้งเตือนกดอะไรก็ได้แล้วแต่จะกดนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ See you again นะครับทุกคนบ๊ายบายครับผม